ว่าวันนี้เป็นวันสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของตระกูลนาชัยเวียง แต่ถึงอย่างไรอย่างไรก็ตาม คุณพ่อบุญชัยท่านเป็นบุคคลผู้มีบุญ มาแต่เดิม ที่เรียกว่าเป็นบุคคลผู้มีบุญมาแต่เดิม ก็เพราะเหตุที่ว่าท่านนับถือบวรพุทธศาสนา เป็น อยู่ในตระกูลสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ สร้างสมอบรมบุญกุศล บารมีธรรมร่วมกับญาติมาโดยตลอด และในที่สุด ท่านก็ได้มาอยู่ บ้านแหลมทองตั้งแต่ที่ยังไม่เป็นบ้าน คันหลวงตาถามเบิงแล้ว พ่อล้วน แม่สู้ กับไผอยู่กับผู้หนึ่ง ที่มาก่อนหมู่ไหม <laughs> อ้าวผู้หูจักก็คือหูจักนอ อันนี้มาก่อนหมู่มาอยู่ ในที่สุดก็ก่อตั้ง เป็นหมู่บ้านแหลมทอง และท่านก็เคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และในที่สุดมาแยกออกมาเป็นหมู่บ้านแหลมทองแล้ว ท่านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก แล้วก็ดำเนินชีวิตดูแลญาติพี่น้อง ด้วยดีมาตามลำดับตามวาระอันสมควร เพราะฉะนั้นคุณงามความดีบารมีธรรมท่านสร้างบ้านยังไม่พอ ยังสร้างวัดวาอาราม เพราะฉะนั้นเพราะเหตุนี้จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ลูกชาย พระมหาวิชิตวิชิตธรรมโม มีใจน้อมไปสู่การบรรพชา พูนไปหาหลวงตาอยู่วัดบ้านเก่าบอ ตั้งแต่เป็นผ้าขาว เพิ่นเป็นสร้างใหม่ ไปเฮก กระตอบหน่อยไปให้ครูบาอาจารย์เพิ่นพักผ้าอาศัย เพราะอยู่วัดบ้านเก่าบอเพิ่นปฏิบัติธรรมเบิดปี ตั้งแต่ปี46เพิ่นไปเฮ็ด กระตอบหน่อยพร้อมกับคณะสงฆ์ร่วมกัน คู่มือยังพอได้ใส่บางหลังอยู่ จากนั้นมาก็มีศรัทธาเลื่อมใสในที่สุด ก็ได้บวชในบวรพระพุทธศาสนา จึงถือว่า พ่อใหญ่บุญล้วนซะบ่นบุญไส้ดอก มันบ่คุ้นเคยปานใด นอพ่อใหญ่ล้วนพ่อใหญ่ศรี ท่านเป็นบุคคลผู้มีบุญ ผู้สืบวงตระกูลเป็นชายล้วนๆและอีกรูปอีกคนหนึ่งก็ไปบวชในบวรพุทธศาสนา ชื่อว่าเป็นศาสนทายาทในบวรพุทธศาสนา บ่แม่นธรรมดาในญาติโยมไหม ตระกูลใดก็ตามมีลูกบวชหลานบวชสามีบวช เป็นต้นหรือพ่อบวช ตระกูลนั้นไม่ใช่ว่าเป็นตระกูลที่ยากจน แม้จะลำบาก <coughs> ในเรื่องอื่นๆแต่เรื่องจิตเรื่องใจนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์มาก เพราะเป็นศาสนทายาทย้ำอีก ศาสนทายาท <coughs> จะมีอะไรเป็นมรดก ธรรมะเป็นมรดก ผู้ใดก็ตามเมื่ออยู่ในตระกูลที่เป็นศาสนทายาท โอกาสจะเข้าถึงธรรม โอกาสจะบรรลุธรรม โอกาสจะเข้าถึงฝั่งคือพระนิพพานนั้นย่อมเกิดย่อมมีขึ้นในวงตระกูลนั้น อันนี้คุณพ่อบุญชัย จึงถือว่าท่านเป็นบุคคลผู้มีบุญ ลูกชายสามคนก็ทำหน้าที่ อยู่ทางบ้านดูแลร่างกาย ส่วนลูกชายคนที่สามคือพระมหา วิชิตวิชิตธรรมโมเปรียญธรรมสี่ประโยค หลวงตารู้เสียดายอยู่ <coughs> เปิดสำนักปีแรก <coughs> พระสี่รูป สอบได้ แน่นน้อยอีกรูปหนึ่ง แต่พระมหาวิชิตวิชิตธรรมโมลูกชายของคุณพ่อบุญชัย แม่ศรีสะอาด อันนี้ก็ได้ปริญญาธรรมสอบไม่ตก ได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค พอจบแล้วก็บอกว่าเอาซ้ำนี่แหละว่าสัน <laughs> เนาะ เอาแหละว่าสัน เศร้าเอาซื่อๆเนี่ย เงิดบอกถ้าสั้นเราได้ประโยคเก่าคือมหาวิรัต มหาเต่าได้ประโยคเก่าสองรูปเลยเด้ จังสินะ หลวงตาเลยเอา <coughs> เนาะเอาธรรมะวันนี้หลวงตาจะไม่พูดอะไรมาก หลวงตายังประทับใจคำของ ลูกชายใหญ่ของคุณพ่อ บุญชัยนาชัยเวียง เมื่อหลวงตามาถึง หลวงตาเข้าไปเยี่ยมศพ <coughs> คุณชโลมนาชัยเวียง ก็เข้ามากราบหลวงตา อยู่เฮือน ประนมมือขึ้นก็เลยว่า หลวงตาพอบ่มีแล้ว น่าคิดบ่ญาติโยม หลวงตาประทับใจหอคุมือเดี๋ยวนี้ พอบ่มีแล้วครับ เพราะฉะนั้นหลวงตาจะปรารภธรรมะเรื่องนี้แล้วก็จบ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้หน้าที่ของพ่อของแม่ กับหน้าที่ของลูก นี่พูด ตาม ธรรมะที่คุณชโลม ยกเป็นประเด็นให้หลวงตา ว่าพอบ่มีแล้วหลวงตาเบิดพอแล้ว เพราะฉะนั้นหลวงตาจะขอปรารภธรรมะสั้นๆ พ่อแม่ทุกคนให้ชีวิตแก่ลูก แต่ละคนจะได้เกิดนั้นอาศัยสัมภวธาตุของคุณพ่อกับคุณแม่บวกกันเข้า อันนี้ในมุตโตไทยหลวงปู่มั่นแสดง เมื่อสัมภวธาตุของพ่อของแม่บวกกันเข้า <coughs> ก็เรียกว่ากะละละ คล้ายน้ำข้นๆ จากนั้นเป็นอัมพุทะ เป็นเลือด เป็นเลือดข้น จากนั้นก็เป็นเปสีเป็นชิ้นเนื้อ จากนั้นก็เป็นคณะเป็นก้อนเนื้ออยู่ในครรภ์ของแม่ เจริญไปตามลำดับ แต่ละอย่างนั้นเจริญอยู่7 วัน จากนั้นไปก็แตกออกเป็นปัญจสาขา หัวหนึ่งแขนสองขาสอง คล้ายจิ้งเหลนนอนอยู่ในครรภ์ของคุณแม่ พ่อหาอาหารมาแม่เป็นคนกิน ลูกอยู่ในครรภ์ก็ดูดซึมเอาอาหารที่แม่กินเข้าไปนั้น ไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ได้รับอาหารมาอย่างนั้นตามลำดับ วิวัฒนาการมีตามีหูมีจมูก <coughs> มีทุกส่วนของร่างกาย จากนั้นคุณแม่ก็เจ็บท้องปวดท้อง ในที่สุดก็คลอดลูกออกมาด้วยความสวัสดี เมื่อลูกคลอดออกมาแล้วพ่อก็ดีใจแม่ก็ปลื้มอกปลื้มใจ ทั้งสองคือพ่อกับแม่ เลี้ยงลูกมาด้วยความเมตตา คือปรารถนาดีต่อลูก กรุณาสงสารลูก มุทิตาเมื่อลูกโตมาดีด้วย พ่อแม่ก็ดีอกดีใจ จนลูกเจริญเติบโตมาตามสมควรพ่อแม่ก็วางใจได้ เห็นไหม เลี้ยงลูกมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อลูกโตขึ้นมาแล้วพ่อแม่ปรารถนาดีต่อลูก ก็เลยห้ามไม่ให้ลูกทำความชั่ว ไม่ว่าพ่อใครแม่ใครก็ตามห้ามที่สุดคือห้ามไม่ให้ลูกทำความชั่ว สองพยายามสอนให้ลูกสร้างสมอบรมแต่คุณงามความดี สามพยายามให้ลูกศึกษาศิลปวิทยา อยากให้ลูกนั้นมีความรู้มีความฉลาดมีความสามารถ พ่อแม่ขูดหัวเล่าเก่าหัวหญ้าบางคน อยากให้ลูก ได้ศึกษาเล่าเรียน บางคนขายไร่ขายนาบางส่วน ขายงัวขายควาย ให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียนก็มี แล้วก็สี่ ที่พ่อแม่เลี้ยงลูก นอกจากให้การศึกษาแล้วหาภรรยาสามีที่สมควรให้ เพิ่นหักลูกหักปานนั้นอีหลี ผู้ที่มาเป็นสะใภ้ก็อยากได้สะใภ้ดี ผู้มาเป็นเขยก็อยากได้เขยที่ดีความหมาย พ่อแม่เพิ่นเบิ่งแย่งปานนั้นเลย และในที่สุดก็มอบทรัพย์ให้ในสมัยอันควร เพราะทรัพย์สินเงินทอง ไร่นาบ้านเรือนเป็นต้น เวลาสุดท้ายท่านไม่ได้เอาไปด้วย จริงไหม คุณพ่อบุญชัยนาชัยเวียง ที่ดินมิใช่น้อย บ้านก็หลังโตเป็นต้น เวลาท่านจากไป ก็ตกเป็นของทายาท คือลูกนั่นเอง กับภรรยาคือคู่บารมี ได้แก่คุณแม่ ศรีสะอาด ท่านไม่ได้เอาไปด้วย เพราะฉะนั้นพ่อแม่เลี้ยงลูกมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ปรารถนาดีต่อลูกอย่างนี้เรียกว่าเลี้ยงลูกมาด้วยคุณธรรม เพราะฉะนั้นร่างกายของลูก จึงเป็นส่วนของพ่อของแม่ พูดสรุปลงสั้นๆก็คือมรดกของพ่อของแม่นั่นเอง แม้พ่อแม่จะจากไป สรุปลง พ่อแม่จะจากไป แต่พ่อแม่ไม่ได้ห่างจากลูกแม้แต่นิดเลย หลวงตาก็เลยเว้ากับชโลมเมื่อวาน บ่แม่นล่ะ พ่อบ่ได้จากเข้าไปเด้อล่ะเด้อ หลวงตาว่า หลวงตาเลยลูบหัวให้ ตั้งแต่ปลายผมหอดพื้นเท้าจากพื้นเท้าหอดปลายผมลา พ่อยังอยู่กับเราตลอด แม่อยู่กับเราตลอด พ่อแม่ไม่ได้ไปไหนเพราะท่านมอบสมบัติอันล้ำค่าให้ก็คือร่างกายนี้ มอบให้แก่ลูกทุกคนด้วยน้ำ จิตน้ำใจอันสัมปยุตไปด้วยหลักธรรม อันนี้คือพ่อแม่เลี้ยงลูกมาจังสี่ เพราะฉะนั้นเมื่อพ่อแม่เลี้ยงลูกมาด้วยความเมตตากว่าจะโต กว่าจะคลอดกว่าจะโต ท่านทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูกทั้งสิ้น นี่เพราะฉะนั้นจึงขอฝากลูกๆทุกคนเอาไว้ทั้งสี่คน เนาะ หน้าที่ของลูกควรจะทำอย่างไรทีนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ ท่านเลี้ยงเรามาอย่างไรเลี้ยงท่านตอบ อันนี้ฝากผู้เป็นลูกทุกคนทุกคน เรามีพ่อมีแม่ด้วยกันทั้งนั้น จึงมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นพ่อแม่เลี้ยงลูกนี่บ่แม่นธรรมดาหลวงตาเห็น พี่นางหลวงตาก็ดีอ้ายก็ดี ท้องใหญ่ขึ้นเพิ่นสิเตรียมผ้าอ้อม เบาะ หม่องนอน เตรียมไว้ท่าลูกจักลูกสิเป็นไผมาแต่ไส ลูกสิคลอดออกมาสิตายหรือบ่ตายไม่คิด เตรียมไว้เบิดสุสิ่งสุอย่าง เห็นบ่ เวลาคลอดออกมาก็แทบล้มแทบตายดังที่กล่าว <coughs> จากนั้น อาศัยสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต ก็คือน้ำนมของคุณแม่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้น้ำนมของคุณแม่คืออะไร ได้มาจากไหน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะญาติโยม พระพุทธเจ้าแสดงไว้ดูก่อนอานนท์ น้ำนมของคุณแม่นั้น มาจากเลือดสีแดงสดในทรวงอกของแม่ แต่เพราะความรักแท้ของแม่อันบริสุทธิ์ จึงกลั่น กรองเอาสีแดงออกเหลือตั้งแต่เป็นสีขาว เรียกว่าเลือดสีขาวเรียกว่าขีระธาราแปลว่าน้ำนม แล้วก็หลั่งออกมา จากนมให้ลูกได้ดูดดื่มกิน ลูกทุกคนโตมาเพราะน้ำนมของแม่ พ่อหาสิ่งหาอาหารมาให้แม่กิน บำรุงแม่ แม่ก็หลั่งน้ำนมออกมาให้ลูกได้ดูดดื่มกิน นอกจากนั้นยังเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ซักผ้าอะไรทุกอย่างให้แก่ลูก ถ้าพูดเรื่องนี้เนี่ยพูด3 ชั่วโมงมันก็ไม่จบ พ่อแม่เลี้ยงลูกมาอย่างไร นี่เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งท่านเลี้ยงเรามาอย่างไรลูกทุกคนเลี้ยงท่านตอบ การที่สอง ช่วยทำกิจของท่าน แบ่งเบาภารกิจของพ่อของแม่ ที่เคยหนักตั้งแต่เลี้ยงลูกมา แบ่งเบาภาระทางกาย และแบ่งเบาภาระทางใจอีกด้วย คำว่าแบ่งเบาภาระทางกายก็คือ งานทางกายนะอย่าให้ท่านลำบากเกินเหตุ จะเป็นหุงข้าวหุงปลาทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจานซักผ้า ปัดกวาดเช็ดถูบริเวณบ้านทำไร่ทำนาหรืออะไรต่างๆก็ตาม งานทางกายลูกทุกคนควรแบ่งเบาภาระ อย่าให้ท่านหนัก ประการที่สองแบ่งเบาภาระทางใจ ลูกทุกคนฝากไว้เด้อ อย่าทำให้พ่อแม่หนักใจความหมายนะ ทำให้พ่อแม่เบาใจสบายใจอิ่มอกอิ่มใจชื่นอกชื่นใจ คำพูดก็ระมัดระวังอย่าพูดกระแทกแดกดันให้พ่อแม่เสียใจหนักใจ พูดแต่คำอ่อนโยนอ่อนหวานกับคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่จะได้สบายใจทางกิริยาทางกายก็อยู่ในศีลในธรรม อันนี้เรียกว่า ลูกเลี้ยงบิดามารดาต้องเลี้ยงอย่างนี้ ประการต่อไป <coughs> ประการต่อไป ข้อที่หนึ่งคือท่านเลี้ยงเรามาอย่าเลี้ยงท่านตอบข้อที่สองแบ่งเบาภารกิจของท่านข้อที่สามดำรงวงศกุล อย่าให้ชาวโลกเหยียดหยามประนามวงตระกูลของเรา พยายามสร้างสมรงความดีเชิดชูวงตระกูลให้เจริญตลอดไป ประการที่สามทำตนให้สมควรรับทรัพย์มรดก ประการที่สาม มรดกใดที่พ่อแม่หามาไว้เวลาท่านจากไปคือตายท่านไม่ได้เอาไปด้วย ต้องตกเป็นของทายาทคือของลูก เพราะฉะนั้นลูกทุกคนควรทำตนให้สมควรรับทรัพย์มรดก ประการสุดท้ายทำอย่างไรพ่อแม่จึงจะมีบุญ อันนี้สุดท้ายนะ อย่างคุณพ่อบุญชัยนาเฉวียงจากไปท่านก็ไม่ได้เอาอะไรไปด้วยและ คุณแม่ศรีก็ตามไปไม่ได้ ลูกๆทุกคนหลานๆคิดถึงแทบล้มแทบตายแต่ก็ตามไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมไว้ว่าปุญญานิปรโลกสมิงปฏิทามุติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นทำอย่างไรพ่อแม่จึงจะได้บุญทำอย่างไรพ่อแม่จึงจะมีบุญมากอันนี้เป็นหน้าที่ของลูกทุกคนควรเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นพระมหาวิชิตวิตาตโมพระมหากอตบวชตลอดชีวิตสาธุที่หลัง เห็นไหม ได้บุญน้ำพร้อม นี่บวชตลอดชีวิตนั่นนี่นะ แม่ศรีก็เป็นสาธารณญาตลอดชีวิต คุณพ่อบุญชัยนาเฉวียงก็เป็นสาธารณทายาทตลอดชีวิต เอาปันไดบุญหลวงตาว่าเลี้ยงลูกมากกับผู้หนึ่งก็ดูแลกายผู้หนึ่งดูแลใจ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้ท่านตายแล้วจากไปแล้ว ก็ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อให้แม่ อันนี้คือหน้าที่ของลูก ถ้าลูกผู้ใดทำได้อย่างนี้เรียกว่า ความกตัญญู เรียกว่าลูกกตัญญูเห็นไหม ไม่ใช่ลูกเนรคุณ เป็นลูกกตัญญู คนดีในโลกคือความกตัญญูนั่นเอง นี่เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ ก็เห็นสมควรโอกาสและเวลาขาจังแล้ว บอกเอาเก้าอี้มาให้แม่ใหญ่นั่งเว้ย เอาลุกลุก เห็นบ่ นี่เพราะฉะนั้นลูกๆทุกคนควรเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมา ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป มีหลวงปู่พระมหาชนะ เป็นต้นเป็นประธาน ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งมวลที่คุณแม่ ศรีสะอาดพร้อมลูกๆหลานๆ ญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคน ที่มาในงานศพมาด้วยน้ำจิตน้ำใจนั้นประเสริฐ ซึ่งมีคุณพ่อนายอำเภอวังสามหมอของเราเป็นต้น ที่ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามา สร้างสมอารมณ์คุณงามความดีทุกสิ่งทุกประการมา เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยนึกถึงใบหน้าของคุณพ่อบุญชัย นาชัยเวียง นึกให้เห็นใบหน้า นึกให้เห็นแววตาของท่าน มอบบุญมอบกุศลอุทิศคือเจาะจง บุญกุศลทั้งมวลให้แก่คุณพ่อบุญชัยนาชัยเวียง ขอให้คุณพ่อบุญชัยนาชัยเวียงจงรับรู้รับทราบ ขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย มีคุณแม่ศรีสะอาดพร้อมลูกๆหลานๆญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีเป็นต้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความสงบร่มเย็นในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ ขอให้โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุข ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ความคิดความปรารถนาใดๆที่ตั้งไว้แล้วโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอทุกฝ่ายขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ